จากกรณีที่มาบตาพุดแล้วไทย PBS ก็ยังคงเกาะติดการคัดค้านการขุดเจาะน้ำมันในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งบริษัทจากประเทศจีนได้รับสัมปทานไปสำรวจน้ำมันบนที่ดินของเกษตรกรและชาวบ้าน วิธีที่ใช้ก็คือขุดหลุมฝังระเบิดมากถึง 6,800 หลุมค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านออกมาเรียกร้องให้ยุติการดำเนินงาน รวมทั้งเก็บกู้ระเบิดออกจากที่นา ติดตามรายงานคุณภูมิพัฒน์บุญเลี้ยงค่ะ
แรงระเบิดที่พุ่งสูงเหนือผิวดินกว่า 50 เมตร ตอกย้ำความกังวลของเกษตรกรถึงผลกระทบในแปลงนา คลิปวิดีโอนี้เป็นภาพการทดสอบระเบิดหลุมสำรวจปิโตรเลียมในตำบลร่อนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ กรกฎาคมที่ผ่านมาบริษัทได้รับสัมปทานและตัวแทนหน่วยงานราชการเข้าชี้แจงในเวทีไต่สวนสาธารณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ต่อกรณีการใช้วัตถุระเบิดในแปลงสำรวจหมายเลข L31/50
ทำปุ๋ยทั่วไปได้ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกรรมสิทธิ์ของชาวบ้านในจังหวัดบุรีรัมย์
ไม่ใช่ระเบิดนะถ้าพูดระเบิด แล้วก็กลัวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ระเบิดนะหลุมหนึ่งใช้3 กิโล ลึก12 ถึง 20มากที่สุดไม่ถึง20นะประมาณ20แต่จริงๆแล้วเจาะเราเจาะไปนะลึก15 เมตร ระเบิดทีละจุด เมื่อระเบิดแล้วเนี่ย เรากำลังกดระเบิดแล้วรู้ตัว จะเกิดรู้ จักรจีที่เท้า รู้สึกไหมฮะรู้สึกได้ที่เหมือนอะไรจักรจีนะ
เป็นช่วงที่อีสาน
ข้อมูลจากนักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์บอกกับทีมข่าวว่า ธรณีวิทยาของอีสานใต้มีชั้นดินและหินแตกต่างจากพื้นที่อื่นในประเทศไทย การสำรวจปิโตรเลียมบนบกจะใช้การวัดค่าความไหวสะเทือน3มิติ หรือการทำ seismic survey อาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านอย่างเลี่ยงไม่ได้
เพราะแรงระเบิดไม่ใช่น้อยนะ ก็ลองคิดดูว่าถ้าให้แรงระเบิดแรงพอที่จะส่ง ไอ้พลังลงไปถึง 3-4 กิโล5 กิโล6 กิโลเนี่ยไม่ใช่น้อย หินในอีสานเนี่ยโครงสร้างมันหินทราย ใช่ไหมถ้าไปอะไรกับเพื่อปุ๊บเนี่ยพอหินทรายเนี่ยน้ำมันจะไหลถ่ายเทสะดวกมาก นะพอปูมปุ๊บแรงบีบตรงนี้ปุ๊บมันก็เหมือนเราโยนอะไรก้อนหินเข้าไปในน้ำเนี่ยน้ำก็กระจาย อันนี้มันก็แรงอัดมหาศาลอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้น้ำตรงนั้นน่ะเปลี่ยน น้ำตรงนั้นอาจจะเคลื่อนที่ ไปตามรอยแตกที่นู่นที่นี่อาจจะไปโผล่ที่นู่นที่นี่อาจจะมีน้ำพุตรงนั้นเกิดขึ้นแต่น้ำตรงนี้อาจจะทรุดลงหายไปเลย
นักวิชาการด้านภูมิสารสนเทศยังระบุอีกว่าการสำรวจการมีอยู่ของปิโตรเลียมต้องทำถึง3ขั้นตอน เริ่มจากการเจาะหลุมสำรวจ การเจาะหลุมประเมิน และการเจาะหลุมผลิต ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่1อนาคตเมื่อถึงขั้นตอนผลิตจะต้องเจาะหลุมระเบิดที่มีระยะความถี่มากขึ้น จากเดิมความห่างระหว่างหลุมประมาณ50 เมตรถึง1 กิโลเมตร
โครงสร้างของอีสานเนี่ย มันจะมีชั้นเกลืออยู่ข้างล่าง และชั้นเกลือเนี่ยบางทีถูกน้ำใต้ดินละลาย เมื่อละลายมันก็จะเป็นโพรงอยู่ข้างล่าง แต่ว่าเนี่ยพอระวังระเบิดปุ๊บเนี่ย ไอ้แรงระเบิดเนี่ยอาจจะทำให้โพรงมันถล่มลงก็ได้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยให้ข้อมูลกับชาวบ้านว่าแรงระเบิดจะสะเทือนลงในแนวดิ่งประมาณ 5 กิโลเมตร แต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อน้ำใต้ดินและเหนือผิวดินขึ้นมา ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่มั่นใจต่อข้อมูลที่ได้รับ ตั้งแต่มีการทำเวทีประชาพิจารณ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา
แม้หน่วยงานของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ มาให้ข้อมูล ก็ให้ไม่ละเอียด ทุกขั้นตอนวิธีการ แม้กระทั่งระเบิดก็ตอนแรกๆไม่ได้เรียกระเบิดตอนแรกเรียกว่า ตัวกำเนิดคลื่นเพื่อให้เกิดคลื่นไหวสั่นสะเทือน แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ระเบิดยังไงก็ไม่ใช่ระเบิด
โครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมบนบก 4 อำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์มีแผนต้องฝังระเบิดมากถึง 6,800 ลูก ปัจจุบันดำเนินการไปแล้วกว่า 4,000 ลูก แม้สัญญาณการจุดระเบิดยังไม่เริ่มอย่างเป็นทางการ เกษตรกรส่วนใหญ่ทำได้เพียงประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปเก็บกู้ระเบิดในที่นาของพวกเขา ภูมิพัฒน์บุญเลี้ยง ไทย PBS รายงาน
ข่าวการให้สัมปทานสำรวจปิโตรเลียมในหลายพื้นที่ของประเทศเองนะคะไปเชื่อมโยงกับความสงสัยของใครหลายๆคนว่าในเมื่อเรามีแหล่งน้ำมันในประเทศแล้วทำไมคนไทยถึงยังต้องใช้น้ำมันแพงกันอยู่ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ไป ไม่ต่างไปจากความเข้าใจของชาวบ้านหลายชุมชนในภาคอีสานที่มองว่าถ้าเกิดมีบริษัทที่สำรวจสัมปทานน้ำมันเข้ามาในพื้นที่ของอีสานแล้วพบน้ำมันใต้ดินแล้วก็น่าจะทำให้พวกเขามีรายได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นติดตามจากวาระประเทศไทยค่ะ
คุณจิรตาคะถ้ามองตามความเข้าใจของคนทั่วไปนะคะน้ำมันที่ได้จากการสำรวจและขุดเจาะปิโตรเลียมนั้นถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ควรเป็นสมบัติสาธารณะค่ะ แต่ในความเป็นจริงนะคะรัฐให้สิทธิ์กับเอกชนที่จะเข้ามาสัมปทานขุดเจาะและสำรวจผลิตปิโตรเลียมค่ะภายใต้เงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนั่นก็คือพระราชบัญญัติปิโตรเลียมโดยที่รัฐจะคอยกำกับดูแลผลประโยชน์ในรูปของการเก็บค่าภาคหลวงและภาษีต่างๆต่างที่หลายคนกำลังเข้าใจอยู่ในเวลานี้นะคะว่าหากเจอแหล่งปิโตรเลียมไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติหรือว่าน้ำมันในที่ดินของตัวเองแล้วผลประโยชน์หลักจะตกอยู่กับเจ้าของที่ดินค่ะ
พอเขาสิลากผ่านป่าเขาบ่หมดจะลงไปเหยียบต้นเขาเขาแต่ต้นเดียวเขาก็สิป้องเขาแล้วบางสิแต่เดี๋ยวนี้ลงไปปักธงเขาก็ยังบ่ทันหูเลยว่าเหยียบเขาต้นเขาบางสิ มันนี่เขาบอกว่าบ่ผ่านป่าเขาขอผ่านคันแท้ได้บ่บ่คันแท้ก็บ่ให้เขาเลยถามว่าเอาไอ้นี่ของไผของเจ้านี่คือกันผมขอไปทางนี้ได้บ่บ่ให้คือกันบอกไปเลยของบ้านน้องตักบ่ให้เจ้ามาเจ้าสิไปใส่ไปกันเลยบางสิ
ทองลีลาฮามคือหนึ่งในชาวบ้านหนองตัดตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์คัดค้านการเข้ามาสำรวจและขุดเจาะปิโตรเลียมในพื้นที่ที่กระทำโดยบริษัทเอกชนเพราะกังวลผลกระทบที่จะเกิดตามมาจากกระบวนการสำรวจ และชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่จะเห็นตรงกับทองลีแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่มองว่านี่อาจเป็นโอกาสในการยกระดับคุณภาพชีวิตหากการสำรวจครั้งนี้พบแหล่งก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมันใต้พื้นดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพวกเขา นักวิชาการด้านพลังงานอธิบายว่าหากบริษัทผู้สำรวจเจอน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติในแหล่งที่สำรวจและประเมินแล้วว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนขุดเจาะในเชิงพาณิชย์เจ้าของที่ดินก็จะได้รับค่าตอบแทนในรูปของการขายหรือให้เช่าที่ดิน
การขุดเจาะปิโตรเลียมเนี่ยใช้ในที่ประมาณ 6-8 ไร่ นะครับ อันนี้คือพูดง่ายคือจะมีที่ต้องมีที่ประมาณ 6-8 ไร่ในการมีที่ขุดเจาะหรือมีการสำหรับหน้างานนะครับในการดำเนินการนะครับ อย่างแรกที่ชาวบ้านจะได้รับแน่นอนนะฮะผมก็คือในเรื่องของค่าเช่านะผมในการดำเนินการนะครับ ซึ่งทางบริษัทต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับผมอีกอันหนึ่งที่ชาวบ้านจะได้รับเป็น ทางอ้อมนะครับผม ก็จะเป็นในเรื่องของค่า ถ้าเจอถ้าพบนะครับเกิดทางหน่วยงานของอบตอบจนะครับ ก็จะได้สัดส่วนส่วนแบ่งนะครับผม ในตามสัดส่วนตามกฎหมายกำหนด
แต่หากพื้นที่การสำรวจไม่มีเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือเป็นที่ดินของรัฐผลประโยชน์ที่เกิดจากการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินก็จะตกเป็นของรัฐในรูปของภาษีซึ่งจะย้อนกลับมาเป็นงบประมาณพัฒนาประเทศ
หลังขั้นตอนการสำรวจทางธรณีวิทยาและทางฟิสิกส์แล้วนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการเจาะหลุมเพื่อสำรวจว่าพื้นที่นั้นๆมีปิโตรเลียมกักเก็บอยู่หรือไม่ค่ะหากไม่พบหรือไม่มากพอที่บริษัทผู้รับสัมปทานก็จะยกเลิกการสำรวจนั้นๆ นั่นหมายความว่าเจ้าของที่ท้องถิ่นและรัฐจะไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากการสำรวจค่ะแต่ถ้าพบว่ามีปิโตรเลียมที่คุ้มค่าในการพัฒนาเชิงพาณิชย์บริษัทผู้รับสัมปทานก็จะยื่นขออนุมัติจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเพื่อผลิตปิโตรเลียม
ถ้าเจอก็จะเป็นจะมีค่าบันไดภาษีนะครับของ ส่วนในภาษี ครึ่งหนึ่งเนี่ยมองไปเลยครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเข้าภาครัฐ นะครับอีกประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นของเอกชน แต่ในครึ่งเอกชนก็จะมีเป็นภาษีขั้นบันไดอีกว่าถ้าคุณได้เยอะรัฐก็จะไปเก็บภาษีเป็นขั้นบันได ตรงนั้นอีกนะครับ ซึ่งถ้าโดยภาพรวมเนี่ยแต่ละหลุมมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะปริมาณไม่เท่ากันถูกไหมครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่รัฐจะได้ 60% นะครับแล้วก็เอกชนได้ 40% ในกรณีที่เจอ แต่ในกรณีที่ไม่เจอก็จบกันไปตรงนี้ครับ
และนี่ก็คือคำตอบนะคะว่าคนไทยได้อะไรจากการที่บริษัทผู้รับสัมปทานทั้งสัญชาติไทยและต่างชาติเข้ามาขุดเจาะปิโตรเลียมในพื้นแผ่นดินไทย ปัจจุบันมี 28 บริษัทด้วยกันค่ะที่ได้รับสัมปทานแปลงขุดเจาะและสำรวจไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือว่าในทะเลของประเทศไทยและเกือบทั้งหมดเป็นบริษัทต่างชาตินะคะซึ่งตามกฎหมายแล้วก๊าซหรือน้ำมันที่ได้จะถือว่าเป็นสิทธิ์ของบริษัทผู้รับสัมปทานที่จะนำไปแสวงหากำไรค่ะ แม้ผลประโยชน์ประมาณ58% จะกลับคืนสู่รัฐในรูปของภาษีค่าภาคหลวงและกำไรบางส่วนแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะว่าผลประโยชน์ที่รัฐและคนไทยควรจะได้รับจากการให้เอกชนสัมปทานน้อยไปหรือเปล่าขณะที่กรรมสิทธิ์ในปิโตรเลียมก็ตกเป็นของเอกชน สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะตัวแทนชาวบ้านจากจังหวัดบุรีรัมย์และกาฬสินธุ์ร้องต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะขอให้สั่งชะลอการเดินหน้าโครงการสำรวจขุดเจาะปิโตรเลียมในพื้นที่นะคะโดยให้เหตุผลว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นประชาชนในพื้นที่ก่อนที่จะเปิดสัมปทานค่ะนอกจากนี้ก็ยังมองว่าโครงการไม่ได้ผ่านการทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA ซึ่งจริงๆตามกฎหมายแล้วนะคะการสำรวจลักษณะนี้ก็ไม่ต้องทำรายงานดังกล่าวค่ะแม้ชุมชนโดยรอบพื้นที่จะมองว่ากิจกรรมนี้ก่อให้เกิดผลกระทบก็ตามกลับมาติดตามประเด็นนี้กันต่อวันพรุ่งนี้ค่ะ